ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม FC ที่รักทุกท่านเนาะครับเนาะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร พาโชคนะครับเด้อ วันนี้ทางช่องได้ข่าวว่ามีต้นกล้วยแปลกประหลาดเนาะครับเนาะ เป็นต้นกล้วยนวล ที่ ออกดอกกลางลำต้นเนาะครับเนาะ ออกดอกกลางลำต้น ทางช่องก็เลย ฝ่าวมาเร็วนะครับเนาะเพื่อมาหาแนวทางไปฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะขอติดตัวโชคตัวลาภ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ลักษณะของเพิ่นเนาะครับเนาะก็เป็นต้นกล้วย ที่ ออกดอกออกปีอยู่กลางลำต้นเนาะครับเนาะ สีไปทางทิศเหนือเนาะครับเนาะสีไปทางทิศตะวันออก ก็มีลูกเนาะครับเนาะมีลูกอีกต้นหนึ่งต้นน้อยๆ ทางเข้าก็มาด่วนๆเนาะครับเนาะทางช่องก็มาด่วนๆก็ บ่ได้เตรียมหยังมามากมายเนาะครับก็เห็นแต่ห้อย พวกศรัทธาเนาะครับเนาะเพิ่นมาถวายน้ำ ถวายขันหาถวายเทียน ทางช่องเขาก็ได้ติดน้ำมาขวดหนึงเนาะครับเนาะ ได้น้ำมาถวายเพิ่นขวดหนึ่ง เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด
ชัดเด้อ
เอ้า นี่แต่ท่านผู้ชม นี่ห้อยคนมาจุดแล้วเนาะครับเนาะ032เนาะครับเนาะ นี่ห้อยคนมาจุดแล้ว
อะไรเดี๋ยวท่านไต่
จุดเหมือนเสาเนาะครับเนาะ
230
032230นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นปีออกเนาะครับเนาะเป็นยอดออก
จับแม่นๆเลยนะปู ตามโตตรงๆแล้วต้อง โตตรง
24
เอาคนละอย่างแล้วกัน ลูกเห็น57คือจังบันดุงอัปเดตเห็นเลยคือเจ้าเห็นเลย
ใช่แล้วแม่24
57เพ้อเลยเลยบางหันบ่เห็นเด้
2 ปีแล้วเลยเอา
แม่นบ่
เบิ่งบ่ออกแม่
24
457เดี๋ยวบ่ต้องรูปเลยนะออกคือเวอร์เลย
ตัวมันชัดตัวเพิ่นจุดนี่เพิ่นจุดธูปไว้นี่032นี่
มา
มา
มาเห็นคักเลยติแม่
7 กับ 51
สองตัวบ่เห็นสองตัว
สองตัวสองตัว
7กับ1ตัวเดียวกัน
24 คักๆ24
24มันออกเลยแหละ24เมื่อกี้
เอาออกมันก็สิออกอีกคือเก่า
ออกได้คือเก่าแหละ ออกอีกออกได้คือเก่าเห็นบ่03มันเฮ็ดเป็นอยู่หั่น
สรุปตัวเลขตัวโชคตัวลาภก็เป็น เห็นเลขธูปเนาะครับเนาะ032ก็ ท่านผู้ชมอยากมาก็มาได้เด้อครับเด้อพิกัดอยู่บ้านเราอุดม มาฮอดวงเวียนเราอุดมก็ถามร้านค้ามันก็บอกหรอกครับเนาะท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเด้อ พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ